โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะผม คลิปนี้ผมก็จะมาลงแรงกับตัวละครทัตสึยะนะครับผมเป็นตัวละคร The Flash อะ ตัวละครที่มันวิ่งเร็วๆนะครับผมมาดูว่าถ้าเราเอามันไปลงแรงเนี่ยมันจะสามารถเล่นได้ไหมนะมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากเข้า clan ผมก็สามารถทักเฟซส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับผมเฟซนี้เลย แล้วก็ ฝากกดติดตาม TikTok ผมมันถึง 1,000 ติดตามด้วยนะครับผม พิมพ์ไปว่า @roleplay10k นะผมแล้วมันก็จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ช่องผมเลยนะ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมก็เปิดรับดันแรง Free Fire ทั้ง map ใหญ่และ 4v4 rate ราคาตามนี้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามผมได้ทาง Facebook เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับ ไม่มีคน เอ้า เขาไปไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ยหนุ่ม หนุ่มวิ่งไม่สนโลกนะหนุ่ม เขาน่าจะฟาร์มมาหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมดีดไปวงฟ้าก่อน ไม่ถึงนะ มีคนด้วย ฮันแน่ แล้วผมวิ่งเร็วได้ไง พี่ไง หัวแตกคารถไปดิ งงอ่ะไอ้นี่งงอ่ะเฮ้ยมันยิงได้ไงวะ โอ้โหกระโดดยิงไปอีก เฮ้ยผมเล่น skill นี้แล้วผมว่ะ skill วิ่งเร็วอ่ะมันวิ่งแบบมันวิ่งเร็วเกินแล้วผมหันหน้าจอไม่ทันอ่ะแล้วมันวิ่งติดกำแพงด้วยเมื่อกี้ โคตรมึนอ่ะ เว้ย โอ้โอ้ลูกกระสุนหมดจบจัดเลย ช็อต feel จัด เดี๋ยวเพิ่งยิงกันน้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน อ้าวยิงกันตายไปละ เขาไม่ใช้เหตุผลคุยกันเลยวะ ในรุ่น Free Fire นี่ไง มือที่สามมันดีเสมอคนดู ของอย่างดีเลยวะ เนี่ยมือที่สามมันดีตรงนี้แหละ ไปดีกว่า มันมีรถอยู่นะ ฮันแน่ มีบอกใครเอ่ย ขอคุยด้วยหน่อยดิไอ้บอกใครวะ ว่ายิงกันอยู่เลย ตาย เอาดิ ลนเอาลนลนลนไอ้นี่ลน <laughs> ไอ้นี่ลนจัด เฮ้ยสองควง สวยครับไอ้รุ่น เอ้าทิ้งสโคปอ่ะสโคปไม่เก็บให้ผม มีอีกเปล่า เข้าหน้าต่างไม่ได้อีก เปิดตาล่าไล่เลยผมของจริงอยู่ละ รถเราอยู่ไหนวะ เฮ้ยเราขี่รถชนตรงนี้นี่หว่า วิ่งไปให้ไกลๆหนุ่ม พี่ตามเองทันอยู่แล้ว วิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็วไม่วิ่งตายนะ นี่ไง พูดไม่ฟังไง เอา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  นี่ไง2 เม็ดพอ2 เม็ดรู้เรื่อง ไปครับผม ลุยต่อลุยต่อ7 คิวละ ผมว่ามีคนอยู่บ้านหลังนี้แน่นอนเลยวะ บ้านแตกนะครับผม เฮ้ย แม่งยิงผมด้วยไง เขาอยู่บนหลังคา เอาจริงมันยิงได้นะตัวเนี้ย ใจเย็นค่อยพูดค่อยจากันเถอะ หรือว่าหนุ่มจะเอาอะหนุ่มหนุ่มจะเอาอย่างคนไหมหนุ่ม มาดิ ฮันแน่โดนผมนะอยู่เนี้ย เนี่ย โดนผมนะอย่างเงี้ย เอาวิ่งอย่างไวเลยอ่ะไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ เอา ฮึบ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  มาดิ หันหน้าจอแบบตึงๆอุ้ยจะตายบง ทำเป็นเล่นนะคนดูเมื่อกี้ จะตายเอานะอย่าไปหาทำมันผมนะ9 คิวแล้ว ขวามือมีนะครับผม เปิดมา ตายแบบนี้ตาย เองโลกเกินไปอะหนุ่ม โอ้โห ไม่แดงๆแล้วว่ะ เปิดมาเปิดมา เปิดมาน้องเปิดมา เอา เขาไม่เปิดหรอวะ ไม่เปิดเลยอ่ะ ให้คนดูอยากเห็นผมเล่น SVD ไหม เดี๋ยวผมเล่นโชว์ไปนึง นี่ไง เม็ดเดียวพอ เหลือ6 คนแล้วคนดู ฝั่งต้นไม้ ไอคนนี้โลกไอคนนี้โลก ใครยิงเขาวะน่ะ ใครยิงเขาดาวอ่ะหรือว่าเขานอน บนเข่าเหรอ อ๋อพี่เจอแล้วน้อง เอาไม่ตายเฮ้ยเกม เข้าหัว40เอ้ย70โอ้โห SVD เข้าหัว70กูจะร้องไห้ปะ มีเขายิงกัน ใจเย็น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 เดี๋ยวเพิ่งยิงกันน้องอุ้ย โอ้โหว่าอยู่ทำไมเสียงเท้าอยู่ข้างหลังกูวะ ชิบหายแล้วไงคนดู ผมมาทำอะไรที่นี่ ต้องเอาตัวบนก่อนนะ มาดิ ที่หนึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลคนดูอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ปิดไอ้นี่ได้เราที่หนึ่งเลยนะ แม่เขาเล่นลิ้นกับผมอะ เล่นลิ้นจัดอะ ไปเดี๋ยวครับผมเดอะแฟต โอ้โห ให้เข้าหัวให้ผมเลยวะ ชาร์จเลยดีกว่าไม่เล่นแล้วมันละ ต้องชาร์จแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปชาร์จตึงๆ เฮ้ยหัวแดงๆขอเม็ดเดียวพอน้อง นี่ไง ชิลเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยบอก31เลยนะ มาสเตอร์
The Yagami's name.
คนดูตอนนี้ผมตามแกนอยู่1,000 แต้มนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมดันแกนนะตอนนี้แบบ ผมตามอยู่พันนิดๆนะเท่าไหร่วะ ประมาณ1,060-1,070 แต้มนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมตามแกน ผมขอคลิปนี้300ไลค์ ถ้าไม่ถึงผมไม่ตาม เดี๋ยวถ้า300ไลค์เดี๋ยวผมจะตามแกนให้นะเจอกัน ในแกนซีซั่นนี้1,000 แต้มนะครับผม เจอกันแน่นอน ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะคนดู300ไลค์ผมตามแกนให้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย